เดินเดินย้อนกลับมาก่อนมาถ่ายรูปกัน <laughs> สะพานพัง <laughs> ไม่รู้สึกว่ามันเอียงหรืออะไรเหรอฮะ มันก็น่าจะแข็งแรงอยู่สะพานอันลาดเอียง
โอ้คือถ้าเป็นคนคงไม่เป็นไรแต่ถ้ามอไซค์นี่ก็ลุ้นหน่อย
เออ ถ้ามันหนักมันอาจจะไม่ไหวไง อันนี้เขาไม่มีความรู้สึกกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเขามองอะไรไม่เห็น แต่เราเห็นไง ก็ <laughs> ความรู้สึกตอนนี้คือเราเราเอียงเอียงอ่ะ เราเอียงเอียง เราจะรอดไหม ตอนนี้เดินถอยหลังด้วย มันมันเอียงจริงๆนะครับ <laughs> อ่า ถ้าเกิดว่าผมยืนตามเท้าผมเนี่ย มันจะเป็นเอียงแค่นี้เลยนะฮะ โอ้โห ดูด้านนี้ โอ้ ไหวไหมเอ่ย อันนี้คือช่องที่มันพัง แต่ไม่เป็นไร เรารีบไปจากที่นี่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ เย้ นี่มีคนตามเรามาด้วยนะครับ ผ่านมาแล้วนะฮะ <laughs> ผู้กล้าครับ ผู้กล้า จะมาวัดต้องเสี่ยงตายกับสะพาน สะพานเอียง